เรียนไสน้อนะ ค่าเทอม เงินก็บ่มี หาเงินก็หาเงินยาก เพื่อมาเศรษฐกิจแบบนี้อีกโอ้ยนะ ไปน้อเนี่ย
อ้าเป็นอีหยังคือเบิ่งสาวๆแท้
โอ้ย ก็เราอยากเรียนนี่แหล้วติ เบิ่งแหน่เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้
อืม
ไปไสมาไสก็ยาก
แม่นอยู่ แฮ่งโควิดเนาะ
แม่น
อืม อ้าตัวอยากเรียนตัวคือบ่ไปสมัครเรียนอยู่ในเว็บ UDRU เป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีหั้นเด้
เอ้า ก็ยังว่าเราเล่นโซซกโซเชียลบ่เป็น
โอ้ยมันสิยากอิหยังเนาะ เข้าเว็บไซต์นี่เข้าเว็บไซต์นี่ UDRU นี่ เข้าไปเลย
มันเข้าจั่งใด
นี่นี่เบิ่งเบิ่งนี่มันเข้าจั่งซี้นี่ โอ้ยนี่ มันมีโครงการนี่เบิ่งเห็นบ่นี่ อบรมโครงการส่งเสริมสมรรถนะและทักษะการใช้ดิจิทัลนี่เบิ่งเข้าไปจั่งซี้เด้อ
อ่า ไส
นี่เอาเบิ่ง
กดเข้าไปไสล่ะ
นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เอา นี่ เข้าไปในเว็บ UDRU dot AC dot th หรือว่าพิมพ์เข้าไป DL.UDRU นี่พิมพ์ไปตรงนี้เลยนี่เห็นบ่
ป๊าดโถ่
อืม
ใส่เข้าเบิ่งแหน่
นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งฉันจะคลิกสู่เบิ่งเด้อ นี่คลิกมองนี่นี่ DL.UDRU นี่คลิกไปปึ๊บนี่มองนี่แม่นบ่นี่นี่เห็นบ่
มันเป็นจั่งซี้บ่เดี๋ยวนี้
อืมนี่ล่ะนี่ตัวลองเข้าไปเบิ่งนี่นี่ตัวเลื่อนเบิ่งนี่เห็นบ่เอาเบิ่งเฮาสิพาเข้านี่เบิ่งกดมองนี่
อืม
อืมเอาตัวเลื่อนเบิ่งบัดนี้เห็นบ่
โอ้
อืม
มันดีปานนี้บ่เว็บเนี่ย
มันก็ดีละเนาะ
ตัวคือบอกเราแต่ทีแรก
เอ้าเท่ากับว่ามันโตมีหม่องเรียนแล้วเนาะ
โอ้ย
นี่เข้าไปตรงนี้นี่มันดีมากเลยนะเนี่ยฉันจะบอกให้ นี่มันเป็นโครงการส่งเสริมสมรรถนะ และเข้าใจทักษะดิจิทัลนี่เห็นบอเห็นบอนี่มันดีแห้งนี่เห็นบอโตน่ะสิเข้าใจในการใส่สื่อต่างๆ และโตก็สิเข้าเว็บไซต์ได้เป็นพร้อม
โอ้ยหูที่แรกกูไปสมัครเรียนแล้ว โอ้ยโอ้ย
นี่นี่นี่เห็นบอนี่เบิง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 นี่ อย่าลืมมาเข้าร่วมอบรม โครงการส่งเสริมสมรรถนะ และทักษะการใช้ดิจิทัลกันนะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ